Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะ Create ลุคนี้ให้ดูกันเลยนะคะ เป็น neutral makeup look neutral makeup เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลย คือมันจะไม่ได้กระโดดไป warm จ๋าแล้วก็ cool จ๋า มันจะเป็นโทนแบบกลางๆที่สามารถแต่งได้ทุกสีผิวเลยนะคะทุกคนโทนออกมามันก็จะมีความนวลนัวดู soft ละมุนมีความแบบ quiet luxury แบบนี้นะแต่งออกมามันจะดูน้อยแต่ดูมีอะไรนั่น คลิปนี้ก็มาแต่งไปเมาไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาเมคอัพจึ้งๆ แล้วก็เทคนิคมาแชร์กันเหมือนเดิมนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราก่อนคนหนึ่งไลค์ถ้าใครมาเจอกันครั้งแรกยังไม่เคยกด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้ากันเลย go go มาค่ะทุกคนเราก็มาเริ่มจากสภาพหน้าสดกันก่อนเลยนะคะไม่ต้องกลัวคลิปนี้คือไม่มีสปอนเซอร์แน่นอน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแบบว่าเทรนด์เมคอัพแต่งหน้ากันว่าช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ จะมาป้ายยาเมคอัพที่เราอินในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยขอเริ่มจากกันแดดก่อนก็มัมนะคะ คือเขาออกกันแดดตัวใหม่เป็น Milky Sun Ampoule SPF 50 PA บวก แล้วก็มี PA อีก 4 บวก หน้าตาแบบดูดีมากทุกคนเขาจะเป็นกันแดดแอมพูแบบนี้มาในแบบลักษณะ applicator แบบนี้เลย คือจากใจที่เราไม่ชอบทากันแดดเนื้อน้ำนมเพราะมันเหนอะหน้าใช่ปะ แต่ตัวนี้feeling มันเหมือนทาสกินแคร์ปกติ คือมันชุ่มชื้นมากๆ แต่ว่าเขาไม่เหนอะไม่เหนียวหนักผิวเลยนะคะ นี่คือผิวก่อนลงกันแดด แล้วก็นี่คือผิวหลังลงจะเห็นว่ามันจะมีความดู bright ดูแบบผิวฉ่ำน้ำมากขึ้นแดดน้ำนมมันจะมีความหนักมีความเหนอะใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็นเลยคือสามารถโบกไปได้เลยนะคะโบกลิปมันสักหน่อยนะคะ อันนี้ใช้เป็นของอินกูแล้วก็เป็น new makeup ต้อนรับสีผมใหม่ของทางเรา เอ้ย แกเปลี่ยนสีผมเหรอ เปลี่ยนอะไรยังไง เดี๋ยวจะขึ้นรูปปึ้งให้ดูว่าเป็นแบบไวน์ม่วงฉ่ำๆ คือถ้าถามว่าต่างจากแดงที่แกเคยทำมายังไง ก็คือปกติเราจะทำเป็นแดงโทนร้อน แดงเชอร์รี่ แดงไวน์ใช่ปะ แต่อันเนี้ยมันจะมีความออกไปทางม่วงมากกว่าแดงนะเจนเลย แล้วก็มีประกายชมพูเบาๆด้วย คือมันจะเป็น feel แบบ cool tone นะคะ สดยังเห็นชัดเลยว่าหน้ามันดูแบบสว่างมีความ bright กระจ่างใสขึ้น คือถ้าเทียบกับแดงที่เป็นแดงเชอร์รี่แล้วไม่แต่งหน้า อันนั้นคือหน้าซีดหน้าหมองมาก จะบอกว่าการเปลี่ยนสีผมก็ส่งผลต่อลุคของเรามากๆนะ โอเค เดี๋ยวขอ tone up ผิวนิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้เป็น Innisfree นะคะ ตัวนี้เป็น Tone Up Sebum Sunscreen EX มี SPF 50บวก PA 4บวก ก็ได้มาจากที่เกาหลีนะคะ ซึ่งใช้เขาสักหน่อยละกัน คือตัวนี้จะเป็น tone up ที่เนื้อแปลกที่สุดในกลุ่ฉันเลย คือมันจะมีความเป็น tone up เนื้อ matte แต่เกลี่ยง่าย ความชุ่มชื้นระดับหนึ่ง แนะนำไปแล้วตัวนี้จะช่วย tone up ผิวที่ซีดๆเหลืองๆให้ดูอมชมพูสุขภาพดีขึ้นนะ คือผิวด้านที่ลงมันจะมีความอมชมพู มันจะทำให้ผิวดูอมชมพูสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่วอกไม่ลอยเลยทุกประมาณนี้คือจะบอกว่าถ้าเกิดวันไหนที่แบบต้องการ makeup no makeup เบาๆ ไม่อยากแต่งหน้าเยอะ makeup no makeup ตัวนี้เอาอยู่เลยนะ คือตัวนี้คอนซีลเลอร์สักหน่อยแล้วก็มีสีแก้มสีปากเบาๆ ก็คือได้ลุค makeup no makeup จบเลยนะทุกคนเป็นอีกตัวที่แบบดีมากๆ โอเคสำหรับ cushion นะคะ วันนี้จะมาใช้เป็น Barenbliss True Beauty Inside Cushion เคยใช้แล้วแต่สีไม่พอดีผิวนะ ซึ่งนี้กดสีมาใหม่เป็นเบอร์ 001 คือมันเป็น cushion อีกตัวที่น่าสนใจมาก น้องแบบ mass ใน TikTok ฉันชอบที่เขามีที่ warm cushion ตรงนี้ให้ตัวนะทุกคนที่ mass มากๆใน TikTok นะคะ ก็กดตามชาว TikTok มา การปกปิดคือโอเคเลยนะทุกคนแบบปกปิดกลางๆความ glow glow เล่นแสงผิวดู healthy สุขภาพดีแบบนี้เลย ต่อมานะคะเราก็จะมาใช้เป็น Rare Beauty 4 Word นะคะทุกคนเอามาลงเป็น corrector คือขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เรารู้สึกว่าแบบขาดไม่ได้เลยขาดเธอแล้วเหมือนขาดใจตาย แค่ใต้ตาดูแบบดูเหมือนคนนอนพักผ่อนเพียงพอก็คือจบแล้วทุกคน blend ออกด้วยฟองน้ำอันนี้เป็นฟองน้ำของ 4U2 นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ของ Hince นะคะ ดีมากๆทุกคนแตะแค่นี้เลยไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แล้วก็ใช้กับพัฟของ Supermom อันนี้ก็แบบป้ายยาไปหลายคนมากๆเลยเหมือนนิ้วที่ 2 ของเรา แล้วก็มัน blend เนื้อต่างๆ ได้เนียนแล้วก็ไว contact วันนี้เป็นของ Kitty Kawaii นะทุกคนลาย Olivia Grey สีแบบสวยมากๆทำใต้ตาใดๆปุ๊บ คือหน้าตาดู bright ดูสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย ลุควันนี้เราคิดว่าจะแต่งเป็น feel แบบ natural makeup หรือ neutral makeup นะคะ เป็นอีกเทรนด์ที่กำลังมาแรงมาก ๆ ในตอนนี้นะ neutral tone คือยังไง คือจะเป็นโทนประมาณนี้ เฉดมันจะมีความแบบ soft ละมุนละมุน feel MLBB ซึ่งสีของ natural tone อ่ะ มันก็จะเป็น feel ประมาณนี้ nude ออกแบบ nude peach เบาๆ อย่างอันเนี้ยเราใช้เป็น blush ของ E Makeup นะคะ สีเบอร์ ND04 ชื่อสีไม้นะคะสีมันจะเห็นชัดมากว่าเขาจะไม่ได้ warm แล้วก็ไม่ได้ cool นะคะ เป็นโทนกลางๆ คือ neutral tone อ่ะมันจะเป็นโทนกลางๆ ที่แต่งได้ทุกสีผิว อย่าง blush อันเนี้ยก็จะไม่ได้ส้มแล้วก็ไม่ได้ชมพูแบบชัดเจนเลยสีมันจะอยู่ อ่ะ เราจะลงบางๆประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ palette นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะเฉดก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น Wakemake เบอร์ 5 คือสีมันจะเห็นชัดเลยว่าเขาจะกลางๆ Dasique สี Muted Nuts เบอร์ 24 ที่แบบช่างแต่งหน้าใช้ให้ลิซ่านี่ก็สวยมากๆ palette หนึ่งสำหรับคนที่ชอบ neutral แต่อยากให้แบบลุคยังมีความสดใสอยู่ก็จะแนะนำเป็น MBTI นะคะ อันนี้จะเป็น Everyone Ideal Type นะคะ เขาจะเป็นสีแบบออกส้มส้ม peach peach กลางนะ ไม่ได้แบบตุ่นไม่ warm เลย แต่ถ้าใครผิวติดตุ่นๆ ขึ้นมาหน่อยก็จะแนะนำเป็น Wakemake นะคะ อันนี้ก็สวยมากๆเหมือนกัน Mood Coral Blurring นะคะ สีจะมีความติดตุ่นขึ้นมากว่าตัว Etude นะ แล้วก็เจออีก palette หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ Dasique Mood Shadow Palette 403 Spring Coral นะคะ สีเนี้ยจะเป็นแบบเฉดใกล้ๆกับ Etude นะคะ แต่ความหลากหลายเผื่อใครแบบว่าขี้เบื่อเลยมีเฉดไว้ create look เยอะกว่านะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็น Dasique นะคะอันนี้ง่ายสุดเลยคือชีแบบคิดมาให้แล้วว่าจับคู่สีไหนกับสีไหนนะคะ คือโทนเนี้ยแต่งด้วยกันได้หมดเลย แต่ว่าอันเนี้ยสีมันก็จะมีความ neutral แต่ว่ายังมีความติดอุ่นๆอยู่นิดนึง เดี๋ยวขอเซ็ตแป้งนิดนึงนะทุกคนจะใช้ Supermom นะคะ Second Skin Loose Powder 402 Oat คือด้วยความที่อากาศประเทศไทยตอนนี้มันร้อน ห้องแอร์ยังร้อนนะทุกคน จากใจคนที่ไม่ชอบเซ็ตแป้งแบบเรา ยังต้องขออนุญาตเซตแป้ง การเซตแป้งนอกจากจะทำให้หน้าเบลอไม่เมือกไม่หยาแล้ว ก็จะช่วยคุมมันผิวเราได้ดีขึ้นอีกในระดับหนึ่งนะ แล้วแป้งตัวเนี้ยคือลงไปแล้วหน้าเนียนเลยอะเนียนแบบเนียนกรุบเดี๋ยว palette วันนี้เราจะใช้เป็น Wakemake Soft Blurring Eye Palette นะคะ สีเบอร์ 05 นะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกแบบสีมันตรงกับ reference ที่เราอยากได้ที่สุดนะ ใช้เป็นสีเบจสว่างๆตรงนี้นะ แบบว่าปรับพื้น feel ว่าปรับพื้นสีตาของเรานะคะ ให้มันมีความ bright bright สว่างขึ้น แล้วก็ใช้ 2 สีนี้จิ้มผสมกันนะคะ ลงทั่วชั้นพับตาเลยนะคะ ความเข้มด้วยสีแบบส้มตุ่นตรงนี้นะมันจะมีshimmer นิดนึงเอามาย้ำช่วงกลางๆนะ เราคิดว่าโอเคแหละ เราคิดว่าสีตาเริ่มโอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมมิตินิดนึงใช้แบบสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ช่วงหางตาเบาๆ เปลี่ยนแปรงนะคะ ใช้แปรงที่เล็กลงมาหน่อยนะ จิ้มสองสีนี้ผสมกันเลย แล้วก็ลงขอบตาล่างนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบความแบบนัวขนาดนี้นะ ก็อาจจะเพิ่มเป็นสีshimmer เข้าไปตรงกลางสักนิดนึง เพื่อให้มันไม่ดูเรียบจนเกินไป เราไม่เติม glitter ไปก็คือนัวมาก แทบจะแบบเป็น makeup no makeup อยู่แล้ว เราจะเพิ่มอะไรให้ดวงตาด้วยการเขียนอายไลเนอร์เข้าไปนะคะ อันนี้ใช้เป็นของ Cosluxe มี Brow Gel Liner สีเบอร์ 01 นะคะ หัวเขาจะแบบเล็กมากๆเลยอะ่ะ ก็จะเขียนให้ชิดโคนขนตาเลย ก็จะเขียนยาวออกมานิดนึงนะ นี่ประมาณนี้โอเคเลย เวลาเขียนให้มองกระจกตรงๆนะคะ มันจะได้องศาที่พอดี ฟืบโอเค เห็นป้าพอมีอายไลเนอร์คือ look ดูแบบชัดขึ้นมาทันทีเลย ก็ใครเล็บยาวนะคะ ใช้เล็บจิกได้เลย ปัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาแต่งตาส่วนอื่นต่อนะคะทูอันนี้เป็นอันใหม่แล้วทุกคนเราเปลี่ยนใหม่แล้วเพราะอันมันอ่อนจนมันงัดไม่ขึ้นแล้วอะก็เลยเปลี่ยนเป็นอันใหม่ แต่ว่ายังคงเป็นของ4U2 เหมือนเดิมนะคะ คือเป็นว่ามันเป็นทรงที่เข้ากับรูปตาเราดีมากๆ แล้วก็ดัดขนตาได้แบบเด้งเวอร์ แล้วมันคือแบบหลักร้อยเท่านั้นอะหรือเปล่าหรือ 99 บาทไม่แน่ใจแต่คือแบบใช้ดีมาก ที่ดัดขนตานะคะของ MUDE นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นมาสคาร่าที่ต่อให้ขนตามีความยาวขึ้นด้วยนิดนึง before นะจ๊ะ ยังไม่ปัดจากอันนี้ after มีขนตาแล้ว แกเห็นปะแกเห็นความเด้งปะ คู่หูนี้เลยแต่มันสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าที่ดัดขนตาไม่เลิศ ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังรู้สึกว่ามันยังโล้นอยู่ใช่ปะเพราะว่ายังไม่มีตาล่างนะคะ เราจะมาแต่งตาล่างกันต่อและที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คืองาน Dolly Eye นะคะ แค่เขียน Dolly Eye อะชีวิตเปลี่ยนแน่นอน แต่คิดอยู่เหมือนกันว่าควรจะมีแบบคลิปสอนทำ Dolly Eye แยกออกมาหรือเปล่านะ ยังไงใครอยากดูก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ซึ่งอันนี้เราใช้เป็นของเดิมเลย Dolly Eye ของ Colorgram นะคะ บอกทุกรอบแบบดีมากๆ ไม่รู้น้อง mass ไหมแต่น้องควร mass เพราะเป็นดินสอเขียน Dolly Eye ที่แบบสีดีเนื้อดีติดทน มันเหมือนกลายเป็นอวัยวะที่สองของเราไปแล้วว่าการเขียน Dolly Eye อะคือขาดไม่ได้เลย ขาดเธอเหมือนขาดใจ จริงๆ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ Dolly Eye แบบงานนัวๆอ่ะสำหรับลุค neutral makeup เบาๆนะคะ ก็แค่นี้ก็พอนะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครแบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันยังไม่สุดมันได้อีกก็อาจจะเติมเป็นแบบ eyeshadow stick bling bling แบบนี้เข้าไปได้ อันนี้เป็นของ Etude นะคะ อันนี้คือแบบ recommend มากๆ คือตัวนี้ถ้าเพิ่มเข้าไปคือตาป๊อปตาฉ่ำขึ้นทีเลย แต่จะใช้ตัวนี้แทนนะคะ อันนี้เป็น palette Dolly Eye ของ Canmake เบอร์ 02 เราจะย้ำเงา Dolly Eye ใช้ช่องสีชมพูตรงนี้ แล้วก็เราจะย้ำไปตรงเส้น contour นะคะ ให้มันชัดขึ้นนิดนึง นี่คือด้านที่เขียนปกติ นี่คือด้านที่ลงฝุ่น แล้วก็เพิ่มความนัวด้วยไฮไลท์สีแบบเนื้ออมชมพูนะคะ กลางนี่เลย มันก็จะเป็นเนื้อ matte ที่แบบ shimmer อ่อนมากๆ การ dolly eye แบบไม่เวอร์มากอ่ะ อันนี้คือตอบโจทย์มาก ก็จะมีความนัวๆนะ แต่มันก็จะเห็นชัดว่าเขียน dolly eye คือฉันขอป้ายยา palette นี้ อันนี้นะทุกคนจำหน้าตาน้องไว้ สิ่งนี้คือแบบ the best dolly eye palette ในตอนนี้เลย คือแบบมันใช้ง่ายแล้วมันเสก dolly eye ได้ภายในพริบตาจริง เนื้อ shimmer เบาๆ อ่อนๆ ละมุนละมุน แล้วก็ shimmer ที่ชัดขึ้นมาหน่อย feel เหลือบๆ แล้วก็มีช่องที่เป็น glitter คือถ้าเกิดใครต้องการความฉ่ำความตาโตตาตุ๊กตาทรงเนี้ยเข้าไปจบเลยทุกอย่างลุคปึ้งเลยทันที แต่วันนี้เราอยากได้ความ neutral makeup แต่วันนี้เราอยากได้ neutral makeup ที่มีความนัวนัวๆดู soft ๆก็จะประมาณนี้เลยทุกคน แค่นี้ขอเติมเป็น Fwee เข้าไปนะคะ ใช้คู่กับแปรงลงครีม blush ของ Supermom นะคะ ตัวนี้เป็นแปรงที่แบบลงรองพื้นก็ได้ อันนี้เบอร์อะไร ดีมากใช้ลงครีม blush ก็เลิศ ดูดิ กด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  สีก็คือมีความแบบป๊อปขึ้นมาทันทีเลย ด้วย palette ของ Dasique นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเบอร์ 10 สี Muted Nuts เราจะเติม 2 สีนี้ผสมกัน แต่เห็นสีอ่อนๆ อย่าดูถูก pigment ชี คือ Dasique แบบทำสีอ่อนแต่ pigment จัดมาก อย่าจิ้มแล้วปัดเลยให้เคาะก่อนนะคะ เห็นปะสีก็จะแบบสีแก้มมันก็จะมีความชัดแล้วก็ป๊อปขึ้นแล้วนะ มาละมาละนี่แหละนี่แหละ เราอยากได้ความ soft ลงเอางงป้าทำให้เข้มก่อนแล้วค่อย soft ก็จะปัดสีแบบออกแป้งๆตรงนี้นะคะ ให้มันมีความนวลนวลเบลอเบลองงๆ คือวันนี้ใช้เป็น contour stick ของเมลินดานะอันนี้ดีมากเดี๋ยวจะ contour ก็ contour ไปตามช่วงที่เรารู้สึกว่ามันใหญ่ ก็จะเก็บช่วงกลางก็แปรง contour ที่แนะนำคือแปรงพุ่มๆแบบนี้ คือฉันเข้าใจแหละทำไมชีเกาหลีชอบแบบใช้แปรงหัวกลมๆมา blend contour เพราะมันแบบ blend ได้ละมุนตุ้นมากทุกคนดูดิ โอเค contour เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขอเติมแบบฝุ่นนิดนึงวันนี้จะกลับมาใช้เป็นของเปียนะคะ คือจะบอกว่าเพื่อการรื้อกรุตัวเองอะทำให้เราแบบเจอ item ที่ยังไม่เคยใช้เยอะมาก เช่นอันนี้เป็นต้น หน้าตาเหมือนยังไม่เคยเกิดการใช้งานมาทับช่วงที่ลง contour เนื้อครีมเมื่อกี้ไป แปรงหอมอะเพราะว่าซักด้วยสบู่ของ Supermom แล้วแบบหอมมากนะ contour ของเปียสีคือแบบ มีทั้ง cool tone แล้วก็ warm tone ในตลับเดียว เรียบร้อย โอเค แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวมาทาลิปกันนะคะ ซึ่งเอาจริงปะสิ่งที่ยากก็คือลิป มีลิปโทน neutral น้อยมากๆ ทุกคนสารภาพตรงๆว่าหลังๆ ซื้อแต่ลิปโทนชมพูแบบ cool tone เลยแบบนี้เลย แต่ก็พอมีอะไร feel นี้ที่มันพอจะไป neutral ได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวจะใช้สิ่งที่ไม่เคยใช้ที่ไหนให้ดูแล้วกันก็คือน้องฟีฟ Color Wear สี Rosy Day นะคะ เนี่ยสีเขาจะไม่ได้กุหลาบมาก มีความเป็น neutral ชัดมากๆเลย เนื้อ velvet ที่บางแล้วก็ละมุนมากๆ เนี่ยทาทา blend ๆไปคือปากนวลละมุน finish สวยเลย แต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มความจุยซี่ให้ปากเรานิดนึงด้วย lip oil ของแบรนด์คูดูคอสนะคะ ทุกคนเป็นของคนไทย เป็นแบรนด์คนไทยนะคะ ไม่แน่ใจว่า mass ในโซเชียลไหม แต่คือเราลองใช้แล้วชอบมากหัวแปรงเลยคือหัวแปรงแบบใหญ่สะใจ แล้วก็ทำโทนสีมาเป็นแบบเฉดกลางๆไม่ แล้วคือกลิ่นดีมากกลิ่นมันจะไม่ gummy ไม่ fruity เกิน คือแบบทาปุ๊บ ปากอิ่มเลยทุกคน feel เหมือนแบบไปฉีดฟิลเลอร์เพิ่มอะไรแบบนั้นเลยดู สองแท่งจบคุณนาคือ complete look neutral ของฉันแล้วขอเติมสีก่อนไว้ด้านในปากนิดนึงนะ อันนี้เป็นลืมบอกว่านี้เป็นตัว Mistine สี J02 นะคะ ที่เป็นรุ่นแบบแท่งหินอ่อนแบบนี้ ทุกคนและนี่ก็เป็น total look neutral makeup ของเราในวันนี้นะคะไปเปลี่ยนชุดให้มีความ neutral มากขึ้นนะคะ ก็ใส่ซึ่งนี่ให้ดู makeup มันจะมีความแบบน้อยแต่มากสุดๆ คือมันแบบเหมือนไม่ได้แต่งอะไรเลย แต่ว่ามันดูมีอะไรอะกำลังหาไอเดียแบบแต่งหน้าไปเดทเบาๆ แต่งไปบ้านแฟน แต่งไปแบบพบผู้ใหญ่ ไม่อยากดูเยอะมากอะไรเงี้ย สามารถเอาลุคนี้ไป adapt ได้นะคะ เป็นความสวยฉ่ำแต่ดูไม่เยอะเกินนะทุกคน คือเป็นอีกลุคที่เราชอบแล้วก็อินในเมคอัพแบบนี้มากๆ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ คือฟินเลยนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับลุคนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็อยากดูคลิปแนวไหนประมาณไหนก็สามารถมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าเกิดใครชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย